ครับผม ตอนนี้ ผมก็ได้เอาลูกชายมา ใส่กระจก หน้าชิวเพราะว่า หลบจ่า ไม่ไหวจะหลบแล้วครับ มันรำคาญด้วย ที่เกียจไปเถียงกับตำรวจ ก็เลย มาร้านแถวบ้านอยู่แถวแถวห้าแยกวัชรพล ชื่อว่าร้านโชได นะครับ เราจะแปลงใส่ ข้างหน้าชิว จะออกลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำการดัดแปลงอยู่ ครับราคาย่อมเยาครับไม่แพงครับ ค่าแรงด้วย กระจกด้วย ใช้เวลา เดี๋ยวผมจะบอกให้อีกสักครู่ถ้าเสร็จ มีของแต่งมากมายครับ ชื่อว่าร้านโชได อ่าฮะ โชไดช็อป อยู่ห้าแยกวัชรพล ขาออกเยื้องมาทางกิโล7ครับ ครับ ตอนนี้ช่างกำลังได้ทำอยู่ดัดแปลงอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเสร็จแล้วมันจะออกมารูปร่างยังไง คิดว่ายากไหมช่าง
คิดว่าไม่ยากหรอก
ไม่ยากอ่าฮะ กระจกรวมติดตั้ง เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่500ครับผม
500โอเคครับผม ครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้ว มาดูกันนะครับตอนนี้เราต้องปล่อยช่างให้เขาทำงานไปก่อน นะครับ ครับมาได้นะครับ ห้าแยกวัชรพลนี่ครับชื่อร้าน โชไดช็อปเครื่องมือทันสมัยมากมาย มีของแต่ง ทุกอย่าง Aerox NMAX XMAX PCX เข้ามาดูกันได้ครับ ราคาย่อมเยาครับเป็นกันเองครับ ช่างน่ารักครับเป็นกันเอง เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรชุดคาร์บอนก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ครับงานเนียนๆครับชุดคาร์บอน X Max งานเนียนๆ PC ก็มีครับ หรือจะทำสี่ล้อ สั่งได้ครับ เบาะก็มี ของแต่งเยอะแยะมากมายครับ มาเลือกมาชมได้ครับร้านโชไดช็อป 5 แยกวัชรพล รถใหญ่ก็มีนะครับ นี่พวงมาลัยทั้งหลายแหล่ ผมว่าทำน่าจะครบวงจร ของแต่งมีให้เลือกมากมายครับ ของเยอะครับนี่กาดแฮนด์สวยๆเลยครับ มือเบรกก็มีปลอกมือก็มี กันล้มก็มี มีหลายอย่างให้เลือกครับตีนเป็ดก็มีครับพักเท้าก็มี NMAX Aerox Xmax PC มาดูได้ครับ โช้คก็มีหลายตัวให้เลือกครับ YSS ประกับ กระจกหลบจ่า มีให้เลือกชมเยอะครับ จานดิสเบาะก็มีนะครับเบาะมีให้เลือก ปาดสวยๆเลย โอเคครับถ้าสนใจมาดูได้นะครับ5แยกวัชรพล ชื่อว่าร้านโชไดช็อป ครับผม เสร็จเรียบร้อย แปลงแล้ว โอเค สวยงามมาก ดูรอบๆคันนะครับ อย่างที่ต้องการครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องไปเถียงกระจ่าแล้วว่ากระจกไม่มีขา สวยงามครับ นั่งรอประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนิดๆโดยประมาณ เพราะว่านี่เป็นคันต้นแบบที่แปลงกระจกใส่ ของร้านโชไดช็อป ครับราคาย่อมเยา ถ้าต้องการจะทำมาได้เลยครับ5แยกวัชรพลครับ ขาออกกิโล7หรือว่าต้องการ จะแต่งรถ มีชุดแต่งเยอะแยะครับที่ร้าน โอเค ราคาย่อมเยาครับ ทุกอย่าง เจ้าของร้านน่ารักคุยได้ง่ายครับ ผมขอจบคลิป เปลี่ยนกระจกเพียงแค่นี้นะครับ